ท่านผู้ชมแล้วก็ทั้ง3ท่านครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมมีโอกาสได้ไปจังหวัดยะลา
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปดูเกมฟุตบอลไทยลีก3นะครับคู่ระหว่างยะลาพบกับปัตตานีซึ่งถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์
อืม
อืม
ของแม่น้ำปัตตานีสนุกดุเดือดมากนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ฟุตบอลเนี่ยก็ยังเป็นกีฬาอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นความสุขของพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นรายการเล็กรายการใหญ่
ครับ
วันนี้ไปดูภาพบรรยากาศพร้อมกันนำมาฝากกันครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกครับว่าการพบกันระหว่างยาลอซิตี้กับปัตตานีเนี่ยถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งแม่น้ำปัตตานีเจอกันทีไรสนุกทุกครั้งนะครับ เราจึงได้เห็นทั้งคู่เนี่ยใส่เต็มกันแบบไม่มีใครยอมใครเดือดตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมครับ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่นักฟุตบอลเท่านั้นนะครับแต่แฟนบอลที่เข้ามาชมเกมเกือบเต็มความจุของสนามมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติยะลาโดยเฉพาะแฟนบอลปัตตานีที่ขนกันมาเต็มฝั่งทีมเยือนครับก็ส่งเสียงเชียร์กันอย่างดุเดือดกระตุ้นอารมณ์นักเตะได้อย่างดีครับ แม้ช่วงหลายปีมานี้ครับปัตตานีจะมีผลงานโดยรวมดีกว่าแต่เกมนี้กลับจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านยาลอครับเดียวชนะไป2-0 จากสมชายรามีนาและก็สักกิรินตีกาสมครับเก็บชัยชนะในบ้านนัดแรกของฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ ซึ่งจากการที่ผมได้ไปสัมผัสบรรยากาศฟุตบอลใน3จังหวัดชายแดนใต้นะครับโดยเฉพาะเมื่อยะลาปัตตานีนราธิวาส3จังหวัดนี้เจอกันเมื่อไหร่ครับจะมีมนต์เสน่ห์ที่ชวนหลงไหลทุกครั้งนะครับถือว่าเป็นการตอกย้ำว่ากีฬายังคงเป็นความสุขและยังคงเป็นสิ่งที่หลอมรวมดวงใจของพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้ให้เป็นหนึ่งเดียวกันเสมอครับ
ใช่ครับ ก่อนอื่นครับธรรมชาติอยู่แล้ววงการฟุตบอลในจังหวัดยะลาเนี่ยคนดูค่อนข้างจะเยอะแต่ด้วยการศรัทธาในเกมกีฬาอาจจะร่อยหรอไปนิดนึงแต่มาวันนี้เนี่ย เราเจอบิ๊กแมตช์จากปัตตานีเนี่ยถือว่า ผู้ชมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เป็นสนุกความสนุกอีกสไตล์หนึ่งครับเราเชื่อว่าหลังจากนี้ทีมเราจะแกร่งมากขึ้นเราก็เอาพลังในฮึดในวันนี้เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นต่อไป
ผมมองว่ามันก็คือ 3 จังหวัดนะครับมันเป็นเกมที่สนุกอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้มองว่าใคร ranking จะอยู่อันดับที่เท่าไหร่เมื่อไหร่ 3 จังหวัดเจอกันก็อย่างที่เห็นนะครับคือบรรยากาศแล้วก็ความสนุกก็เป็นแบบนี้ครับผม ไม่ว่าเราจะไปเล่นไม่ใช่ว่าเฉพาะ 3 จังหวัดนะครับแม้ว่ากระทั่งว่าเราไปเกมเล่นไปเกมเยือนคือแฟนบอลเนี่ยก็ค่อนข้าง support แล้วก็ติดตามเรา ทุกที่ที่เราไปอยู่แล้วครับผม
ส่วนสถานการณ์ของไทยลีก 3 โซนภาคใต้ฤดูกาลนี้ครับเหลืออีก 5 นัดสุดท้ายยาลอซิตี้ชนะนัดนี้ก็ทำให้โอกาสไม่จบอันดับสุดท้ายค่อนข้างสูงแล้วนะครับมี 14 คะแนนในขณะที่ปัตตานีก็ยังมีโอกาสได้ไปเล่นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกหลังยังอยู่ที่ 2 มีคะแนนนำภูเก็ตอันดับ 3 อยู่ 3 คะแนนครับ